กำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นไวรัลไปทั่วโลกไม่ทันไรก็ส่อแววดราม่าขึ้นมาซะแล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์แฟชั่น PIPATCHARA นะคะแบรนด์แฟชั่นสัญชาติไทยที่มีคอนเซปต์รักโลกค่ะใส่ใจในเรื่องของ sustainability ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์แฟชั่นไทยนะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการเอาขยะพลาสติกประเภทต่างๆค่ะมา upcycle ใหม่นะคะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็น accessory ต่างๆที่ขายในราคาไม่เบาค่ะท่านผู้ชมและกลายเป็นที่รู้จักของเหล่าคนแฟชั่นในวงกว้างในเวลาอันรวดเร็วนะคะขณะที่ก็มีดาราเซเลบหลายคนในวงการบันเทิงบ้านเราค่ะหยิบมาสวมใส่จนได้รับเสียงชื่นชมมาแล้วมากมายนะคะอาทิคุณโยเกิร์ตณัฐชาค่ะที่สวมใส่ชุดจากแบรนด์นี้นะคะขึ้นรับรางวัลสาวปังแห่งปีจนสะกดทุกสายตาค่ะในงาน Kazz Award สองพันยี่สิบสี่ นะคะแล้วก็ได้กลายเป็นไวรัลให้คนพูดถึงไม่น้อยและล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าแบรนด์PIPATCHARAนะคะจะสร้างไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลอีกครั้งนะคะเมื่อศิลปินหญิงระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะได้สวมใส่แบรนด์นี้นะคะไปร่วม After Party Monaco เอฟ วัน Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและถ่ายรูปลง ไอ จี นะคะจนหลายคนให้ความสนใจด้วยความที่ลิซ่าค่ะใส่ออกมาแล้วสวยจึ้งอีกทั้งชุดนะคะก็ยังมี story รักสิ่งแวดล้อมจนแฟนๆชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยนะคะขณะที่เจ้าของแบรนด์นะคะซึ่งแท้จริงแล้วก็คือคุณเพชร PIPATCHARA แก้วจินดานะคะภรรยาของพระเอกชื่อดังอย่างคุณชรจินดาโชติภูมิใจมากๆนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเผยว่าชุดนี้ทำมาจากขยะพลาสติกรีไซเคิลที่นำฝาน้ำที่ใช้แล้วผสมกับกล่องข้าวสีใสโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำมาจากฝาน้ำสีทองและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำมาจากกล่องภาชนะใส่อาหารทั้งหมดเป็นสีธรรมชาติทางทีมพิถีพิถันในการไล่ระดับสีของชุดตั้งแต่อ่อนไปเข้มเพื่อให้ชุดกระทบแสงในงาน After Party และเรายังใช้ขยะมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นโดยส่วนใหญ่มาจากฝาขวดน้ำและกล่องข้าวใสท่ามกลางความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะเข้าไปแสดงความชื่นชมและยินดีเป็นอย่างมากค่ะขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่กลายเป็นไวรัลค่ะท่านผู้ชมจากข้อมูลใน Google Trend นะคะมีรายงานว่าคำว่าPIPATCHARAถูกค้นหาเยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมวันที่ลิซ่าใส่ออกงานนั่นเองด้วยเหตุนี้เองนะคะคาดว่าอิทธิพลของลิซ่าค่ะอาจจะกำลังทำให้แบรนด์นะคะเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นหลายๆคนค่ะคงสนใจชุดแบบที่เธอใส่จนทำให้ความต้องการนะคะเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่อย่างไรเพราะในเวลาต่อมาค่ะทางแบรนด์PIPATCHARAนะคะก็ได้มีการโพสต์ประกาศขอเปิดรับบริจาคฝาน้ำพลาสติกสีทองนะคะจนกลายเป็นดราม่าเกิดการถกเถียงกันของชาวเน็ตขึ้นมาค่ะโดยในอินสตาแกรมของแบรนด์นะคะได้โพสต์ภาพรูปฝาขวดน้ำพลาสติกสีทองโดยระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าทีมPIPATCHARAรับบริจาคฝาน้ำพลาสติกสีทองที่ร้านเรา สาขา เดอะ เอ็มสเฟียร์ ชั้น เอ็ม ฝาสีทองของเรากำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากค่ะ ทางเราใช้แค่วัสดุที่ใช้แล้ว หรือว่ามากจากครัวเรือนค่ะ ขณะที่โพสต์ดังกล่าวนะคะ เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาติงกันสนั่นกันท่านผู้ชม ฝั่งหนึ่งมองว่าน่าจะเปลี่ยนมาเป็นการรับซื้อมากกว่าขอรับบริจาค เพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยนำไปผลิตสินค้า มีรายได้มีกำไร แถมสินค้าจากแบรนด์นี้นะคะ ก็ราคาสูงระดับ high-end กันเลยทีเดียว อาทิอุ้ยตายละ แทนที่จะรับซื้อเนาะชุดก็ราคาแพงยังจะขอรับบริจาคมองบน รับเอาของบริจาคมาขายเป็นแสนก่อนที่จะพิมพ์คำว่ารับบริจาคไม่ฉุกคิดละอายใจนิดนึงเลยเหรอครับ สินค้าแบรนด์ของคุณมูลค่าสูงนะ แทนที่จะกระจายรายได้นี่กลับมารับบริจาคนึกว่ากิจกรรมการกุศลของแท้ จบการอุตส่าห์ชื่นชม ปีก่อนโน้นรู้จักแบรนด์นี้ว่าสร้างสรรค์สินค้าทำจากพลาสติกรีไซเคิลแต่ราคาแรงมากกระเป๋าก็ใบเป็นหมื่น พอเห็นชุดที่ทำให้ลิซ่าราคาก็ยิ่งไปใหญ่เลย ส่วนตัวคิดว่าถ้าเอาขยะมาทำเงินควรจะซื้อค่ะ ขณะที่คอมเมนต์อีกด้านนะคะก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าลิซ่าค่ะเป็นเหตุหรือไม่โดยชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะได้เข้ามาแสดงความเห็นว่าสีทองเป็นที่ต้องการอย่างมากเพราะว่าลิซ่าใส่หรือเปล่าคะปกติมีการบริจาคอยู่บ้าง แล้วก็ชอบแนวความคิดนี้อยู่แล้ว แต่ทางแบรนด์รับบริจาคแล้วนำมาขายต่อในราคาที่สูงมากๆเลย เปลี่ยนเป็นการรับซื้อจะดูสมเหตุสมผลกับที่ทางแบรนด์นำมาขายดีกว่าไหมคะ แบบนี้มันดูย้อนแย้งอะค่ะ ไม่มีใครได้อะไรจากเรื่องนี้นอกจากแบรนด์เอง อย่างน้อยถ้าประกาศรับซื้อไปเลย คนน่าจะสนใจเยอะนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะอีกฝั่งก็มองว่าขยะหรือว่าฝาขวดพลาสติกที่แบรนด์รับบริจาคนะคะเป็นพลาสติกที่เรียกได้ว่าขยะกำพร้า เป็นขยะที่ไม่มีใครต้องการในทางการตลาดนะคะรีไซเคิลไม่ได้แล้วนะคะหรือว่ารีไซเคิลไปเนี่ยก็ไม่คุ้มกับการลงทุน ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนและมีค่าใช้จ่ายในการทำไม่แปลกที่จะขายราคาสูง และมีบางเสียงค่ะที่มองว่าดราม่ากันทำไม คนบริจาคเพราะว่าอยากจะช่วยลดขยะ ใครจะเอาไปต่อยอดมันก็คือความสามารถของเขาอีกทั้งทางแบรนด์ก็ได้มีการรับซื้อขยะจากชุมชนที่ทำข้อตกลงเป็น partner อยู่แล้ว ไม่ได้รับบริจาคเพียงอย่างเดียว อาทิ เราเป็นคนบริจาคเพราะว่าอยากจะช่วยลดขยะใครจะเอาไปต่อยอดนั่นคือความสามารถของเขา คือกระบวนการความคิดของเขา ขยะมันก็คือขยะ คนไทยดราม่าให้ได้เลย ส่วนใหญ่แดกเสร็จก็โยนทิ้งนี่รวมๆไว้ให้เอาไปได้เลย ถึงเขาจะบอกว่ารับซื้อบางตัวก็ดึงดราม่าค่ะเชื่อเถอะ พอบอกรับบริจาคดราม่าเลย รับบริจาคแต่กว่าจะผ่าน process แต่ละอย่างเขาต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ต้นทุนการผลิตเท่าไหร่ รู้รายละเอียดกันบ้างไหมสภาพ อย่างไรก็ตามกันท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทางเจ้าของแบรนด์เองก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะคะ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่า PIPATCHARA จะออกมาชี้แจงเรื่องนี้หรือไม่ ส่วนคุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ